ไฮโยสวัสดีทุกท่านนะ เราก็จะมาพบกับเกม ซอมบี้ปะทะพืช EP แรกเราจะมาดูกัน อาจจะ part ที่2นะครับ มาบังคับให้เรานะ <coughs> โอ้ยจามขออภัย เก็บไปถึง100กันดีกว่า Fly coming ฉันจ้องจะดีดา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  นี่คือแขกรับเชิญนะครับน้องผมนั่นเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่ใช่ยับ
หน้าแขกรับเชิญ เอ้ยทำไมมันจึงไม่น่าสักที โอ้ยหาวนอน2 ทุ่มกว่าแล้ว2 ทุ่มนะครับ ตอนแรกผมก็แคสนะครับแต่ว่า เอาตอนกลางวันไม่มีเยอะมากเลย เราจะเล่นแบบเป็นเกรียนกันนะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมระดับหน้ามันนะครับเราจะเล่นแบบเกรียน
เฮ้ย
I don't know.
No way.
วางมาตรงนี้ แยกไป
ได้แอปเปิลมาแล้ว
นั่นคือเชอรี
แอป่เปิลเอง
แต่เราจะเล่นเกรียนกันนะครับ
แอปเปิลแอปเปิล ไอแอปเปิลมาแล้ว
เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ โอเคก็มาถึงด่านนี้กันเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเสือกจังเลย มีคำหยาบขออภัย เพราะผมเป็นคนที่แบบว่าพูดคำหยาบอยู่แล้วนะ
ไอ้ยาไอ้ยา
Fuck โอ้ยวางผิดช่อง เออตายฉันง่วงนอนแม่ผมมาแล้ว พอแม่ผมมาปุ๊บผมจะหยุดเล่นทันที
เราจะได้ไปอาบ
น้ำ ยังครับ ไม่ได้มาครับปู อย่าพึ่งครับ กำลังแก้เกมอยู่จังหวะนี้ถ่ายทอดสด
ช็อกโกแลต
เราจะไม่เก็บเชอรี่
พิมพ์อย่าเพิ่งสิใช้เชอรี่ในตอนนี้แหละ
โอ้ยแหลก นั่นไง เล่นต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แซ่
ตายหมด
โอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชม ได้ตัวถั่วมา เริ่มยากขึ้นเลยท่านผู้ชมไม่ คำ มีไลน์มา <gasps> มีไลน์มาตะกี้นี้เห็นหน้าแต่ตอนนี้ไม่เห็นหน้าแล้ว
ไปนอน
เดี๋ยวพอเรามีเงินเยอะนะเดี๋ยวเราค่อยซื้อ วางผิดแถวไม่ ทั่วไปทั่ว โอเคอาจจะไม่ได้พูดนิดนึงนะครับก็ขออภัย มาได้มาดี
โอ้ย
โอเค เอา เป็นเคซี่ ไอ D A L S 3 yeah เริ่มเลย ผู้นี้นะครับก็เป็นการถอนโอเค good and เริ่มเลย โอเค โอเค เอ้ย
ระเบิดอันไหนดี
โอเคครับท่านผู้ชม เกมนี้รู้สึกว่ามันจะมันนับ ก็ไม่เราเองไม่กี่นาทีก็จะไปแล้ว
ไปตรงกลาง
เพลงตัวเดียว
นู่น อย่าเพิ่งมาตกตัวนี้ไปตกตรงนู้น
นี่สามตัวรวด สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพอจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อ โอ้โน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามกันด้วย และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนอื่นและอย่าลืมคอมเมนต์ว่าผมลืมตาพิบหรือเปล่า ก็บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเลยรักทุกคนนะครับ